อ่ะต่อกันเลยนะครับจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกนะจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกวิธีที่จะเข้าใจการทำงานของทั้งสองได้ง่ายที่สุดคือนึกภาพจิตของคุณเป็นสวนและคุณเป็นชาวสวนที่กำลังหว่านเมล็ดพันธุ์หรือความคิดลงไปในดินหรือจิตใต้สำนึกตลอดทั้งวัน นะตรงนี้เขาเขียนเมล็ดพันธุ์แล้วก็วงเล็บความคิดลงไปในดินวงเล็บจิตใต้สำนึกก็คือเปรียบเทียบว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยคือความคิดส่วนดินเนี่ยคือจิตใต้สำนึกเนาะผมอ่านอีกทีแบบไม่มีวงเล็บนะครับนึกภาพจิตของคุณเป็นสวนและคุณเป็นชาวสวนที่กำลังหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปในดินตลอดทั้งวัน ซึ่งเมล็ดพันธุ์เหล่านี้คุณได้รับมาจากอุปนิสัยในการคิดและการใช้ชีวิตในแต่ละวันสิ่งที่น่าสนใจคือเมล็ดพันธุ์ที่คุณหว่านลงไปในจิตใต้สำนึกคุณจะได้เก็บเกี่ยวผ่านร่างกายและสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวในโลกภายนอก เริ่มต้นตั้งแต่วินาทีนี้เริ่มหว่านเมล็ดพันธุ์ของความสุขความสงบความตั้งใจดีการกระทำที่ถูกต้องและความมั่งคั่งจิตใต้สำนึกของคุณคือดินที่ปลูกอะไรก็ขึ้นไม่ว่าสิ่งนั้นจะดีหรือร้าย ลองนั่งพิจารณาเงียบๆถึงความจริงที่ผมเพิ่งเปิดเผยไปจากนั้นเปิดใจยอมรับในความจริงที่เป็นเหตุเป็นผลข้อนี้เสียเพื่อจะได้ไปต่อด้วยความชัดเจนไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่แต่ทุกความคิดคือต้นเหตุและทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือผลของมันหากต้องการให้ชีวิตหลังจากนี้ราบรื่นคิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนาคุณมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องควบคุมความคิดของตัวเองเมื่อจิตของคุณคิดถูกต้องเมื่อคุณเข้าใจความจริงของชีวิตเมื่อความคิดที่ฝังในจิตใต้สำนึกเป็นความคิดที่สร้างสรรค์สุขและสงบพลังมหัศจรรย์ของจิตใต้สำนึกจะตอบสนองต่อความคิดนั้นและจะนำมาซึ่งสิ่งที่ดีและเหมาะสมที่สุดต่อชีวิตของคุณทุกประการเมื่อคุณเริ่มควบคุมกระบวนการคิดของตัวเองได้คุณจะสามารถนำพลังของจิตใต้สำนึกไปใช้รับมือกับทุกปัญหาและอุปสรรคหรือถ้าจะให้พูดในภาษาที่เข้าใจได้ง่ายๆคือคุณจะสามารถยืมพลังอันยิ่งใหญ่ที่ควบคุมทุกสรรพสิ่งมาใช้ได้ มองไปรอบๆตัวสิคุณจะสังเกตได้โดยง่ายเลยว่า คนส่วนใหญ่จะให้ความสำคัญและคุณค่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกภายนอกเท่านั้นในขณะที่ผู้ตื่นรู้จะให้ความสำคัญและคุณค่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกภายในยิ่งตื่นรู้เยอะยิ่งให้ความสำคัญเยอะโลกภายในสร้างโลกภายนอกทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกภายนอกล้วนเป็นผลลัพธ์จากพลังสร้างสรรค์ที่เกิดขึ้นในโลกภายในไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามการตระหนักรู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกคือกุญแจสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปตลอดกาลถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตคุณต้องเปลี่ยนที่ต้นเหตุของมันคนส่วนใหญ่พยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตด้วยการพยายามรับมือกับมันซึ่งเป็นการกระทำที่ปลายเหตุถ้าต้องการกำจัดความสับสนขาดแคลนและข้อจำกัดคุณต้องกำจัดต้นเหตุของมันซึ่งต้นเหตุของมันคือวิธีที่คุณกำลังใช้จิตใต้สำนึกหรือวิธีคิดของคุณ คุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ในมหาสมุทรแห่งความร่ำรวยที่ไร้ขีดจำกัด จิตใต้สำนึกละเอียดอ่อนและอ่อนไหวมากต่อความคิด อ่อนไหวแค่ไหนให้ลองนึกภาพความคิดทั้งหมดของคุณ ก่อตัวเป็นแม่พิมพ์ และพลังงานของจิตใต้สำนึกคือดินเหนียวที่พร้อมจะเป็นทุกอย่างตามแม่พิมพ์ ทุกบทเรียนเกี่ยวกับการใช้พลังของจิตใต้สำนึกที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ จะแทนที่ความยากจนด้วยความอุดมสมบูรณ์ แทนที่อวิชชาและความงมงายด้วยปัญญาและวิชา แทนที่ความเจ็บปวดด้วยความสงบ แทนที่ความทุกข์ด้วยความสุข แทนที่ความมืดด้วยความสว่าง แทนที่ความขัดแย้งด้วยความกลมเกลียว แทนที่ความกลัวด้วยศรัทธาและความมั่นใจ แทนที่ความล้มเหลวด้วยความสำเร็จ และสร้างอิสรภาพจากกฎของค่าเฉลี่ยที่หลอกหลอนคนทั้งโลกมาทุกยุคทุกสมัยไม่มีวิชาไหนในโลกจะมีประโยชน์และทรงพลังมากไปกว่าวิชาของจิตอีกแล้ว นักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่เกือบทุกคนล้วนมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับการทำงานของจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก เช่นเดียวกับศิลปิน นักร้อง นักเขียน และนักประดิษฐ์ผู้ยิ่งใหญ่ในแต่ละยุคสมัย ครั้งหนึ่งคารุโซนักร้องโอเปร่าผู้ยิ่งใหญ่ เคยทนทรมานกับโรคกลัวเวที เขาบอกว่าเขากลัวจนลำคอและกล่องเสียงของเขาเป็นตะคริวตอนนั้นใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อแห่งความประหม่า เขารู้สึกละอายมาก เพราะในอีกไม่กี่นาทีต้องขึ้นเวทีแล้ว แต่ทั้งร่างยังสั่นเทาไปด้วยความกลัวและความกังวล เขาพูดว่าฉันร้องไม่ได้แล้ว ทุกคนต้องหัวเราะเยาะฉันแน่นอน จากนั้นเขาตะโกนขึ้น และสิ่งที่เขาตะโกน ทุกคนที่อยู่หลังเวทีได้ยินหมด เขาตะโกนว่าไอ้ฉันตัวเล็กที่อยากจะบีบคอฉันตัวใหญ่ที่อยู่ข้างในไม่ให้ออกมาเขาตะโกนต่อว่าออกไปได้แล้ว ฉันตัวใหญ่อยากจะร้องโอเปร่าผ่านร่างกายนี้ ออกไป ออกไปได้แล้ว ฉันจะร้องเพลง ฉันตัวใหญ่ในที่นี้เขาหมายถึงพลังงานไร้ขีดจำกัดของจิตใต้สำนึกของเขา ซึ่งหลังจากตะโกนออกมา จิตใต้สำนึกก็ตอบสนองด้วยการปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมาจากข้างใน เมื่อผู้ดำเนินรายการเรียก คารูโซเดินขึ้นเวทีด้วยความมั่นใจ และร้องโอเปร่าระดับที่ผู้ชมในโรงละครคืนนั้นไม่อาจลืมได้ การแสดงนั้นเป็นการแสดงที่ยิ่งใหญ่อลังการขึ้นแท่นระดับตำนาน เรื่องนี้บอกเราว่าคารูโซเข้าใจการทำงานของจิตเป็นอย่างดี เขาเข้าใจการทำงานของจิตสำนึกหรือจิตส่วนเหตุผล และจิตใต้สำนึกหรือส่วนที่เหนือกว่าเหตุผล จิตใต้สำนึกละเอียดอ่อนไหวและจะตอบสนองต่อสิ่งที่คุณคิด เมื่อจิตสำนึกของคุณเต็มไปด้วยความกลัวกังวลและความสงสัย จิตใต้สำนึกของคุณจะตอบสนองด้วยการปล่อยอารมณ์ความรู้สึกที่เป็นลบ และบั่นทอนออกมาทำให้ในหัวของคุณมีแต่ความตื่นตระหนกและความสิ้นหวังเมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น คุณสามารถทำเหมือนคารูโซได้ด้วยการพูดยืนยันอย่างมั่นใจด้วยอำนาจทั้งหมดที่มีว่า นิ่งซะ แล้วหุบปาก ข้าเป็นใหญ่ เจ้าต้องฟังข้า ข้าสั่งอะไร เจ้าต้องทำ ไม่ต้องเสนอหน้ามาในพื้นที่ที่ไม่ได้รับเชิญ ลองทำและลองสังเกตดูนะครับ เพราะมันน่าตื่นเต้นและน่าสนใจมากเลย ที่จะได้รู้ว่าพลังของคำพูดที่เต็มไปด้วยพลังและความมั่นใจ สามารถทำให้จิตนิ่ง สงบ และมีพลังได้